เป็นที่เห็นได้ชัดว่า ความสัมพันธ์ระหว่างอธิบดีกรมตำรวจหรือภรรยา กับนายพันตำรวจโทโสมสกุลเกียรติกำใจ อย่างเป็นที่ยอมรับโดยเจ้าหน้าที่ผู้สอบสวนและควบคุมตัวเขา เพราะฉะนั้นเขาจึงได้รับเกียรติหรือความเกรงใจ ให้อยู่แต่เพียงลำพังในห้องขังเดียว ของสถานีตำรวจแห่งนั้น ในห้อง มีเครื่องมืออำนวยความสะดวกที่จำเป็น มากกว่าในห้องข้างเคียง โสมนึกว่าเขาจะนอนไม่หลับ การไหลอิสรภาพและความมืดมนของอนาคต รบกวนจิตใจของเขาอย่างรุนแรง จากห้องขังของเขา เขามองเห็นทุกข์ของผู้อื่นได้อย่างถนัด และตลอดเวลา ทุกข์ที่เขาเคยมองผ่าน แต่ไม่เคยสนใจมาก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนอกและในเครื่องแบบ เดินเข้าออกไปมา และสารบนอยู่กับการจัดการกับเจ้าทุกข์ผู้เสียหาย และผู้ต้องหา โสมเคยทำงานอยู่ในโรงพัก ชั่วระยะสั้นๆและเพราะฉะนั้นจึงเกลียดงานโรงพักเข้ากระดูกดำเขาเห็นทุกคนที่ขึ้นมาบนสถานีตำรวจ เป็นมาร ที่ตามมาขัดขวางความสุขสำราญของเขา และเฝ้าหยิบยื่นแต่ปัญหาให้เขา เจ้าทุกข์ผู้เสียหาย เล่งเหลาคาดขันแต่จะให้ตำรวจ จับผู้หลายให้ได้โดยเร็ว หรือมิฉะนั้น ก็ขอให้คลี่คลายบรรเทาความเดือดร้อน ที่โสมเห็นว่าเล็กน้อย น่าจะทำได้เอง หรือมิฉะนั้น ก็ลืม หรือมองข้ามได้ ไม่จำเป็นต้องมารบกวนตำรวจ ส่วนผู้ต้องหานั้นเกือบจะลอยทั้งลอย ยืนกรานแต่ว่าตนเองบริสุทธิ์ คำให้การของคนพวกนั้น ทุกคน ขึ้นต้นด้วยวลีเดียวกัน เขาหาว่า เขาหาว่า และเขาหาว่าที่ทำความหงุดหงิดให้แก่โสมตลอดเวลาอีกอย่างหนึ่ง คือคำสั่งที่สับสน และไม่เป็นทางการของผู้บังคับบัญชาระดับต่างๆ ที่ต้องการให้เขาปฏิบัติตามความต้องการ โดยไม่คำนึง ว่าจะชอบด้วยระเบียบแบบแผน หรือแม้แต่กฎหมาย แม้แต่นายตำรวจผู้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ก็ดูเหมือนจะไม่ชื่นชม หรือสนใจว่า สำนวนคดีที่มอบหมายให้เขาทำนั้น ถูกต้องสมบูรณ์เพียงใดหรือไม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ การสนองตัณหา ของผู้บังคับบัญชา โสมเคยได้รับคำสั่งให้เขียนแผนที่ที่เกิดเหตุใหม่ๆ ทั้งๆที่แผนที่แผ่นแรกนั้น เขาได้เขียนขึ้นในที่เกิดเหตุ อย่างประณีตและสอดคล้องกับปากคำของพยานผู้รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆหลายครั้งที่โสม ได้รับคำสั่ง มีให้บันทึกปากคำพยาน ที่เขาเชื่อว่าเป็นปากสำคัญ และอาจยืนยันความผิดของผู้ต้องหา และก็อีกหลายครั้งเช่นเดียวกัน ที่เขาได้รับคำสั่งให้บันทึกปากคำพยาน ที่เขารู้สึกว่าปราศจากเหตุผลหรือน้ำหนัก และการบันทึกนั้น กลับทำให้สำนวนอ่อน จนในที่สุด ต้องเสนอพนักงานอัยการให้พิจารณา สั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหา ในที่สุด โสมจึงได้ตระหนักว่า คำสั่งเหล่านั้น ทำให้รูปคดีเปลี่ยนแปลงไปจากความเป็นจริง และผู้สั่งได้ประโยชน์ ไม่รูปใดก็รูปหนึ่ง จากการเปลี่ยนรูปคดี เทคนิคนั้น ไม่มีการสอนในคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัย อันเป็นสำนักศึกษาของโสม และไม่มีการสอนในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ โสมไปเรียนรู้เอาจากประสบการณ์ในโรงพัก เมื่อเรียนแล้ว โสมก็ตระหนักในคุณค่าของมัน มันทำให้นายตำรวจหลายคนเปลี่ยนฐานะ และกลายเป็นเศรษฐีย่อยๆ ตั้งแต่ยศต่ำอยู่ และก็เทคนิคนั้นนั่นเอง ที่โสมนำมันมาฉายอย่างได้ผล เป็นที่น่าพอใจในภายหลัง แม้เมื่อเขาพ้นหน้าที่ในสถานีตำรวจมาแล้ว แต่บัดนี้ เมื่อเขาต้องกลายเป็นผู้ต้องหาเสียเอง แม้โสมจะตระหนัก ว่าการฉายเทคนิคนั้น ยังอาจจะทำให้เขาหลุดพ้น จากการควบคุมได้ แต่การถูกขัง และไร้อิสรภาพ ก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่โสมมองไม่เห็น ว่าจะขจัดปัดเป่าได้อย่างไร โสมไม่รู้ว่าเขาม้อยหลับไปเมื่อใด แต่เมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั้น เขาไม่ได้ยิน และเห็นความอึกทึก และพลุกพล่านในสถานีตำรวจแห่งนั้น นอกจากนายสิบตำรวจ ที่นั่งครึ่งหลับครึ่งตื่น อยู่บนเก้าอี้หน้าห้องขังแล้วในสถานีตำรวจ โดยเฉพาะบริเวณหน้าห้องขังนั้นไม่มีใครเลย ห้องขังข้างเคียงก็เงียบ มีแต่เสียงกลน ซึ่งคงจะมาจากผู้ต้องหาในห้องนั้น โสมสันนิษฐานว่า ขณะนั้น คงจะเป็นเวลาดึกค่อนรุ่งแล้ว ครั้นแล้ว โสมจึงแลเห็นถุงกระดาษสีน้ำตาลถุงนั้น ซึ่งวางอยู่บนผืนข้างประตูห้องที่คุมขังเขา เขาลุกขึ้น แล้วเดินเข้าไป และหยิบมันขึ้นมาดู เขารู้สึกว่าถุงนั้นหนัก เมื่อเห็นลวดลายสะดุดตา กับอักษรย่อ เอส แอนด์ พี บนถุงนั้น โสมก็เดาว่า มันคงจะเป็นขนมที่ใครคนหนึ่ง ซื้อจากร้านขายอาหารชื่อดังแห่งนั้น ส่งมาเป็นของเยี่ยมเขา และนายสิบตำรวจเวร คงจะเห็นว่าเขากำลังหลับอยู่ จึงวางเอาไว้ให้ นายตำรวจหนุ่ม ผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์ รู้สึกแปลกใจ ที่ไม่เห็นนามบัตร หรือบันทึกข้อความใดๆ ที่บอกชื่อผู้เยี่ยมติดอยู่กับถุงกระดาษใบนั้น และก็ไม่ได้รู้สึกสะกิดใจอะไรมากกว่านั้น โสมเปิดถุงนั้นออก และเห็นกล่องสี่เหลี่ยมขนาดเคือง ห่อด้วยกระดาษสีสด ลวดลายงดงาม คาดด้วยริบบิ้นสีเขียวสด เขาหยิบกล่องนั้นออกมาวาง และรู้สึกประหลาดใจ ที่ได้ยินเสียงคลุกคลักในกล่อง คล้ายก็จะมีสิ่งกลิ้ง หรือเคลื่อนไหวได้อยู่ข้างใน นายพันตำรวจโทหนุ่มแก้ริบบิ้นที่คาดกล่องออก และเห็นว่า กระดาษของขวัญที่ห่อกล่องนั้น มีได้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงและปราณีตนัก มีแถบเหนียวหรือสกอตเทป ปิดหมายเพียงไม่กี่แห่ง เพียงฉายนิ้วสอดและออกแรงดันเล็กน้อย ก็หลุดออกได้โดยง่าย โสม ดึงส่วนบน ซึ่งเป็นฝาของกล่องนั้นขึ้น และรู้สึกว่ามันหนืด และเขาต้องออกแรง แต่ที่เขาไม่ได้คาดหรือรู้เลยนั้นก็คือ ความหนืดนั้นเกิดจากแถบเหนียว ที่ตึงสิ่งที่อยู่ภายในกล่องเอาไว้ เมื่อเขาออกแรงดึงแถบเหนียวนั้น ก็ลากเอาสิ่งนั้นออกมาด้วย และปล่อยให้มันเป็นอิสระทันที มันคืองูเห่าตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังหิวและโกรธเพราะถูกขังเอาไว้ในกล่องนั้นมาเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในทันทีที่เป็นอิสระ มันก็ฉกหัว และฝังเขี้ยวลงบนสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมันที่สุด คือหลังมือข้างนั้นของโสม ก่อนที่จะเลื้อยหนีไป โสมอ้าปากขางด้วยความคาดไม่ถึง ในวินาทีต่อมา เมื่อตระหนัก ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตน นายตำรวจผู้ทรยศต่ออาชีพก็ตระหนกสุดขีด เขาเอามือซ้ายกุมมือขวา อันเป็นข้างที่ถูกงูกัด แล้วเผ่นตามงูตัวนั้นไป หมายจะกระทืบสังหารมันให้สมแขน แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อนึกขึ้นได้ ว่าเท้าของเขาเปล่า ไม่มีรองเท้าหรือเครื่องห่อหุ้มป้องกันใดๆโสมหันลีหันขวาง มองหาสิ่งที่จะใช้เป็นอาวุธพิฆาตงูตัวนั้น แต่ไม่เห็นอะไร นอกจากกล่องกระดาษกล่องนั้น เขาขว้างมันไป ทั้งๆที่รู้ว่าไร้ประโยชน์ แล้วก็ทำสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ และคิดว่าสมเหตุสมผลที่สุดในขณะนั้น คือวิ่งไปเขย่าประตู แล้วแผดเสียงร้องให้คนช่วย โสมควรจะระลึกได้ เพราะเคยเรียนมาแล้ว ว่าการปฐมพยาบาลเมื่อถูกงูพิษกัดนั้น จะต้องเริ่มด้วยการควบคุมสติ ไม่ตื่นเต้นโวยวาย เพราะการขาดสติและตื่นตระหนก จะทำให้หัวใจเต้นแรง และพิษงู แล่นเข้าสู่หัวใจเร็วขึ้น นอกจากนั้น สิ่งแรกอีกสิ่งหนึ่งที่ควรทำก็คือ หาเชือกรัดต้นแขนให้แน่น ด้วยวิธีขันชะเนาะ เพื่อสกัดพิษงู แต่ความตกใจ ทำให้โสมลืมหลักเกณฑ์เบื้องต้นง่ายๆเหล่านั้นเสียสิ้น นายสิบตำรวจเบน รู้สึกตัวตื่นขึ้นด้วยอาการงัวเงีย เขาเห็นโสม กระโดดเขย่าประตูอยู่เหมือนเสียสติ และแม้จะได้ยินเสียงโวยวายของโสม แต่ก็ฟังไม่ได้ศัพท์ และจับความไม่ได้ ความเห็นแรกของเขาคือผู้ต้องหาเสียสติ และคลุ้มคลั่ง จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เขามองตามนิ้วที่โสมฉีไปนอกห้องขัง แล้วจึงมองเห็นเหตุผลของอาการวิปริตของนายพันตำรวจโท แต่ก็ยังไม่รู้ว่างูตัวนั้นกัดโสมแล้ว ชิบหาย ขึ้นมาบนโรงพักได้ยังไงวะ เขาสบถ ขณะที่กระโดดตามงูตัวนั้นไป เขาทำสิ่งที่โสมต้องการได้สำเร็จ คือกระทืบงูตัวนั้นจนบี้แบน ด้วยเท้าที่สวมรองเท้าหนังคอมแบท หลังจากที่ได้ทำสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นวีรกรรมแล้ว เขาจึงหันกลับไปทางห้องขัง นายสิบตำรวจเบนตั้งใจจะบอกโสมว่า อย่าตกใจไปเลยครับสารวัตร ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว แต่เขา ได้แต่เพียงอ้าปากค้าง เพราะขณะนั้น สารวัตร ลงไปนอนหงายสิ้นสติอยู่บนผืนเสียแล้ว มือซ้ายของโสม ยังกุมมือขวา ข้างที่นายสิบตำรวจไม่รู้ว่าถูกงูกัดอยู่แน่น โสมสิ้นใจก่อนถึงโรงพยาบาล แพทย์ผู้ชันสูตรศพให้ความเห็นที่ทุกคนรู้ และคาดหมายไว้ก่อนแล้วว่าเขาตายเพราะถูกงูกัด โดยมีซากของจำเลยคืองูตัวนั้นเป็นหลักฐานยืนยันอย่างแน่นแฟ้นชัดเจน การตายอย่างกระทันหันของโสม ทำให้เขากลายเป็นข่าวคลึกโครมอีกคำลบหนึ่ง หนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับ เสนอข่าวการตายของเขาในหน้าแรก และก็เช่นเดียวกับการเสนอข่าวดังทุกครั้ง ผู้เขียนข่าว สอดแทรกความเห็นหรือผสมอารมณ์ของตนเข้าไปในเนื้อข่าว ทำให้ผู้อ่านพลอยตื่นเต้นพิศวงไปด้วย โดยไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นข้อเท็จจริง และตรงไหนเป็นความเห็น หรืออารมณ์ของผู้เขียนข่าว แต่ที่ ทั้งนักข่าว บรรณาธิการ และผู้อ่านไม่รู้ เพราะไม่ปรากฏอยู่ในข่าวก็คือ หลังจากที่โสมถูกนำตัวออกไปแล้ว ห้องที่ใช้เป็นที่คุมขังเขาห้องนั้น ได้รับการเก็บกวาด เพื่อเตรียมไว้รับรองแขกใหม่ในทันที ผู้ทำความสะอาดเลย โดยไม่มีใครสนใจ ก่อนที่จะทิ้งกล่องของขวัญ และถุงกระดาษบอกชื่อหลาน เอส แอนด์ พี ลงขยะไปมา รู้ไหม สารวัตรแกได้กินเค้ก เอส แอนด์ พี ก่อนตายด้วยวะ มรณกรรมของนายพันตำรวจโทโสมสกุลเกียรติกำใจ ทำให้หลายคนหายใจสะดวกขึ้น ผลการสอบสวน สามารถปิดสำนวนคดีฆาตกรรมเสียสุรเกียรติ เพราะการตายของผู้ต้องหา ส่วนคุณหญิงทองกร ก็สิ้นความวิตก ไม่ต้องกลัวต่อไปอีกว่าจะมีผู้เปิดเผยความชั่วของตนในส่วนที่หล่อนต้องสูญเสียเงินกว่าล้านบาทไปอย่างไม่มีวันได้คืน เพราะการตายของโสมนั้น สำหรับทองกร ต้องนับว่า คุ้มกันอย่างยิ่ง แต่วิกฤตการณ์สำหรับภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ และสำหรับนายพลตำรวจเอกประพฤติเอง จะยุติ หรือบรรเทาเบาบางลงก็หาไม่ ใครๆก็รู้ว่าโสม เป็นนายตำรวจที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับหล่อนที่สุด เพราะฉะนั้นเหตุหลายที่เกิดขึ้นกับเขา จึงเป็นเรื่องที่สังคม โดยเฉพาะสังคมตำรวจ ไม่สามารถจะหยุดซุบซิบนินทาได้ เสียงติฉิน ยังคงมีต่อมา อย่างไม่หยุดยั้ง และกลายเป็นเชื้อปะทุของความพยายาม ที่ยิ่งเข้มข้นขึ้นทุกขณะ โดยเฉพาะของผู้ที่แข่งขัน หรือเป็นปฏิปักษ์ ที่จะขจัดนายพลตำรวจเอกประพฤติ ให้หลุดออกไปจากเก้าอี้ตัวใหญ่ ที่เขากำลังนั่งอยู่ พณท่านอดิเทพ ดำรงเดชดุลงคกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และเลขาธิการพรรคพลังชน รู้ตัวตั้งแต่ก่อนเข้าประชุมพรรคนัดนั้น ว่าเขากำลังจะเผชิญศึกหนัก และเดาออกด้วยว่า เรื่องของอธิบดีกรมตำรวจ จะต้องเป็นประเด็นสำคัญ อาจจะเป็นประเด็นเดียวเสียด้วยซ้ำของการประชุมด่วนวันนั้น นายกรัฐมนตรีผู้เป็นหัวหน้าพรรค ได้ขอพบกับเขาก่อน และเกริ่นเป็นเชิงเตือนหมายแล้ว ว่าสมาชิกคนสำคัญหลายคน กำลังไม่สบายใจ ที่กรมตำรวจ กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงและต่อเนื่อง ทั้งโดยสื่อมวลชนและโดยชาวบ้านหลานตลาด อดิเทพรู้ว่าหัวหน้าพรรคเอง ก็คงอยากจะเปลี่ยนตัวอธิบดีกรมตำรวจ เป็นที่รู้กัน ทั้งนอกและในพรรค ว่านายพลตำรวจเอก รองอธิบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ซึ่งเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับประมุขของคณะรัฐมนตรี กำลังวิ่งเข้าวิ่งออกบ้าน และสำนักงานของนายกรัฐมนตรีอยู่ตลอดเวลา แต่อดิเทพก็มั่นใจว่า หัวหน้าพรรคยังเกรงใจเขา และจะไม่กล้าหักด้ามพลาด้วยหัวเขาเอากับเขา โดยเฉพาะในเมื่อเขาเป็นกำลังสำคัญ ในการหาเงินเข้าพรรคเป็นจำนวนมหาศาล อย่างที่ตระหนักกันอยู่ในขณะนี้ แต่สมาชิกคนอื่นๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีอดีตรัฐมนตรีอวยชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากภาคใต้เป็นผู้นำนั้น ทำให้อดิเทพสบายใจไม่ลง อดิเทพจำได้ไม่เคยลืมว่าสสผู้นั้น เป็นผู้ที่คัดค้าน ในการที่เขาเสนอนายพลตำรวจเอกประพฤติ ขึ้นไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจ แทนนายพลตำรวจเอกสามภพ อธิบดีคนก่อน อวยชัย ยังเป็นสมาชิกพรรคคนสำคัญ และสสในกลุ่มของเขา แม้จะมีจำนวนน้อย แต่สำหรับการเมืองไทยในยุคที่ยังไม่มีพรรคการเมืองใด ที่มีเสียงข้างมากในสภาอย่างเด็ดขาด ก็อาจตัดสินชะตากรรมของรัฐบาลได้ เพราะฉะนั้น เขา หรือหัวหน้าพรรค จึงไม่สามารถจะเฉยเมย หรือไม่ให้ความสำคัญแก่อวยชัย และหมุงเล็กในพรรคของเขาได้ และก็จริงดังคาด พอประธานที่ประชุม อนุญาตให้พูด รัฐมนตรีนักขาน้ำมันปาล์มเถื่อนผู้นั้น ก็ไม่ยอมเสียเวลาอาลัมพกาถา แต่จู่โจมเข้าประเด็นทันที ท่านประธานครับ ผมต้องขอประทานโทษท่านรัฐมนตรีอดิเทพ ที่จะต้องระบายความรู้สึก ซึ่งไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับ แต่เป็นความรู้สึกของสสอีกหลายท่าน ที่เป็นสมาชิกพรรคคนสำคัญของเรา ด้วยเรื่องที่กำลังทำให้เราวิตกอย่างยิ่ง คือเรื่องเกี่ยวกับอธิบดีกรมตำรวจ นายพลตำรวจเอกประพฤติ ต่อจากนั้น ก็ไล่ยาว ถึงพฤติการของนายพลตำรวจเอกผู้นั้น และนางทองกร ภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ อดิเทพนั่งฟังด้วยท่าทางสงบ และเยือกเย็น แต่ใจของเขาเหมือนกำลังถูกไฟเผา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรู้ว่า ข้อหาของอวยชัยเป็นความจริงทั้งสิ้น โดยเฉพาะเรื่องการแต่งตั้งนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ที่ปราศจากหลักเกณฑ์ แต่อาศัยความเหมาะสมเป็นสำคัญ เขาเองเป็นผู้ไม่ทักท้วง และปล่อยให้การแต่งตั้งเป็นไปเช่นนั้น เพราะมันทำให้เขา สามารถจะบีบบังคับ ผลักดันและต่อรองกับอธิบดีกรมตำรวจ เพื่อให้ผู้ที่เขาต้องการขึ้นไปดำรงตำแหน่งใหญ่ๆ สำคัญสำคัญในกรมตำรวจได้โดยง่าย ส่วนเรื่องการหาประโยชน์อย่างโจงครึ่ม จากบ่อนการพนันก็ดี สถานที่ขาประเวณี ที่มาในรูปของสถานบริการ ซึ่งเกลื่อนเมืองไทยอยู่ในขณะนี้ก็ดี แม้ผู้กล่าวหา จะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่อดิเทพก็รู้เช่นเดียวกัน ว่าเป็นเรื่องจริง อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขา อดีตรัฐมนตรีผู้นั้น แถลงในที่ประชุมว่า นายพลตำรวจกลุ่มหนึ่ง กำลังสมคบกัน เรียกเก็บค่าคุ้มครองเป็นรายเดือน จากธุรกิจการขนส่งสินค้าทั่วประเทศ โดยทำอย่างเป็นกิจลักษณะ มีนายตำรวจชั้นรองลงไป เป็นผู้ควบคุมดูแลเป็นภาคๆและเป็นจังหวัดจังหวัด รายได้ที่มาจากธุรกิจนอกกฎหมายของนายพลตำรวจกลุ่มนั้น คิดเป็นเงิน เดือนละหลายร้อยล้านสสอวยชัยอ้างว่า เขาได้รับข้อมูลนั้น จากพ่อค้านักธุรกิจหลายคน และจากสมาคมผู้ประกอบธุรกิจขนส่งสินค้า ซึ่งยินดีที่จะนำพยานหลักฐานมาแสดง ถ้าหากท่านนายกรัฐมนตรีต้องการ คำกล่าวหาฉกรรจ์นั้น ยุติลง ด้วยการกล่าวถึงการตายของนายพันตำรวจโทสม สกุลเกียรติกำใจ นายตำรวจคนสนิท ของภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ ท่านประธานครับ อวยชัยลดเสียงให้ต่ำและค่อยลง เป็นเหตุให้ทุกคน ต้องตะแคงหูฟัง อดิเทพรู้ ว่านั่น เป็นกลวิธีที่สสผู้นั้นชอบใช้ในการพูด ทั้งในและนอกสภา เพื่อต้องการเรียกร้องความสนใจ กระผมไม่สามารถจะเปิดเผยที่มาของข่าวสำคัญชิ้นนี้ได้ แต่กระผม ทราบจากผู้ที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ในวงใน ว่าที่นายพันตำรวจโทโสมถูกงูกัดตายนั้น ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นฆาตกรรม เสียงของเขาแหลม และดังขึ้นด้วยเจตนาว่า เป็นการจงใจฆ่าอย่างเลือดเย็น ที่เขาถูกฆ่า ก็เพราะว่า เขากำลังจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับพฤติการของอธิบดีกรมตำรวจ และภรรยาอธิบดีกรมตำรวจ ซึ่งเกี่ยวข้อง หรือเกี่ยวพันกันกับนักการเมืองคนสำคัญบางคน ที่เป็นที่รู้กันอยู่ว่ามี หรือได้รับประโยชน์เป็นจำนวนมหาศาลเป็นประจำ จากอธิบดีกรมตำรวจและภรรยา คราวนี้ อดิเทพ ไม่สามารถจะทนฟังต่อไปได้ เขาลุกขึ้นยืน พลางยกมือ และประท้วง โดยไม่คอยให้นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นประธานที่ประชุมอนุญาต ท่านประธานครับ กระผมต้องขอให้ท่านรัฐมนตรีอวยชัยระบุออกมาให้ชัดเจน ว่านักการเมืองคนสำคัญที่ท่านว่านั้นคือใคร พูดคลุมเครืออย่างนี้ อาจทำให้ที่ประชุมหรือหลายท่านเข้าใจว่าเป็นตัวกระผม ท่านประธานครับผม อวยชัย หันมาหยิมหยันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กระผมไม่รังเกียจเลย ที่จะออกชื่อนักการเมืองคนนั้น แต่กระผมยังไม่ต้องการที่จะถูกงูกัดตาย อย่างนายพันตำรวจโทโสม เมืองไทยนี่ มันยังงูชุมอยู่นะครับ กระผม ขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ระบุชื่อใครๆ จนกว่ากระผมจะแน่ใจได้ ว่ากระผมจะปลอดภัยจริงๆ การประชุม มีทีท่า ว่าจะปั่นป่วนอลเวงยิ่งขึ้น เมื่อสมาชิกหนุ่มสสจากจังหวัดภาคอีสานผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นลูกแหล่งของเลขาธิการพรรค และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลุกขึ้นสนับสนุนอดิเทพ และถากถางอีกฝ่ายหนึ่ง ด้วยคารมที่คมคาย แต่หลอนแรงไม่น้อยกว่ากัน เขาพูดอย่างไม่จบ สมาชิกพรรคกลุ่มที่สนับสนุนสสอวยชัย ก็ลุกขึ้นคัดค้าน และประท้วงเสียงดังอื้ออึง ก่อนที่การประชุมจะกลายเป็นเวทีมวย นายกรัฐมนตรีผู้เป็นหัวหน้าพรรค ก็บรรเทาความหลอนแรงของบรรยากาศลง ด้วยการแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ว่าตน ติดตามศึกษาพฤติการของอธิบดีกรมตำรวจ และภรรยามาโดยตลอด และตระหนักในความไม่ชอบมาพากลที่กำลังเกิดขึ้น ได้ปรึกษาหารือกับท่านรัฐมนตรีอดิเทพ เลขาธิการพรรค และกำลังพิจารณาหาทางออกที่เหมาะสมอยู่แล้ว ขอให้อดีตรัฐมนตรีอวยชัย และที่ประชุมวางใจ และให้เวลาเขา และเลขาธิการอีกเล็กน้อย เพื่อให้ได้ข้อยุติ ที่เป็นที่พอใจของทุกฝ่าย พณท่านอดิเทพ ดำรงเดชดุลงคกุล รู้แน่นอน เมื่อสิ้นสุดการประชุมนัดนั้น ว่าเขา จะต้องหาอธิบดีกรมตำรวจคนใหม่เสียแล้ว จบตอนที่ เก้าสิบสี่ แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ